กราบสวัสดีเจ้าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังตี้ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงต๋ามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเจ๊าวันพุธตี้ 10 พฤศจิกายน ปี๋พุทธศักราช 2564 วันนี้ตรงกับออก 6 ค่ำเดือนยี่นะเจ้า และปะกับรายก๋านข่าว BK News ได้ตางช่องยูทูบของเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้ปะกับข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาศ ผู้ดำเนินรายก๋านเจ้า ในเจ๊าวันนี้เฮาก็มีข่าวสารจากตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานอื่นๆ มาพบปะอู้จ๋าประชาสัมพันธ์กั๋นเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้นะเจ้าก็เป๋นแนวนโยบายของคณะผู้บริหาร นำโดยท่านนายกสอน อินแก้ว ในก๋านนำเทคโนโลยีดิจิตอลนะเจ้ามาหื้อบริการประชาชน ในรูปแบบของศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียว หรือว่า One Stop Service นะเจ้า รวมไปถึงก๋านฮับชำระก้าธรรมเนียมขยะในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งตางเทศบาลเองนะเจ้าก็ได้มีก๋านร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ต๋ามโครงก๋านขับเคลื่อนก๋านพัฒนาท้องถิ่นดิจิตอลระหว่างเทศบาลตำบลบ้านกลางร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือว่า สพร. ซึ่งก็ได้มีก๋านฮับก๋านสนับสนุนโปรแกรมบริหารจัดก๋านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาห้าระบบนะเจ้า ได้แก่ระบบบริหารจัดก๋านจุดเดียวแบบเบ็ดเสร็จ หรือว่า One Stop Service ระบบงานบริหารงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า e-Office ระบบก๋านขออนุญาตก่อสร้างออนไลน์ ระบบก๋านออกหนังสือรับรองก๋านแจ้งสถานที่จำหน่ายหรือสะสมอาหาร รวมไปถึงระบบฮับชำระก้าธรรมเนียมขยะออนไลน์ตวยนะเจ้า ซึ่งเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้มีก๋านเพิ่มช่องทางในก๋านอำนวยความสะดวกและหื้อบริการประชาชน หื้อเกิดความสะดวกรวดเร็ว ตอบสนองต่อความต้องก๋านกับประชาชนในเขตพื้นที่นะเจ้า ซึ่งในส่วนของระบบ One Stop Service นะเจ้า ก็สามารถมาติดต่อได้โดยตรงนะเจ้า ตี้เคาน์เตอร์จั๊น 1 บริเวณก๋องคลังนะเจ้า เป๋นเคาน์เตอร์ One Stop Service ตี้หื้อบริการทุกๆด้านนะเจ้า บ่ว่าท่านจะมาติดต่อในด้านไหนนะเจ้า เข้ามาตี้จุดบริการ One Stop Service ก็พร้อมจะหื้อบริการทุกท่านในทุกๆด้านนะเจ้า แล้วก็ในส่วนของก๋านสแกน QR Code เพื่อเข้าฮับบริการ One Stop Service นะเจ้า ก็ได้แก่เรื่องของก๋านร้องเรียนนะเจ้า ก๋านแจ้งเหตุร้องทุกข์ร้องเรียน ผ่าน One Stop Service ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของทุกท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ตี้บ้าน ก็สามารถตี้จะยื่นเรื่องขออนุญาตต่างๆ รวมไปถึงยื่นเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนตัดต้นไม้นะเจ้า หื้อไปซ่อมฝาท่อ หรือว่าไปซ่อมถนนหนตาง ไฟกิ่ง ไฟฟ้าสาธารณะ หรือแม้แต่เสียงต๋ามสาย ท่านก็สามารถตี้จะเข้าไปในระบบเหล่านี้นะเจ้า เพื่อล็อกอิน แล้วก็ใช้งานได้ทันทีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะเจ้า หรือว่าโทรศัพท์มือถือตี้บ้านของท่านได้ รวมไปถึงก๋านชำระก้าธรรมเนียมขยะออนไลน์นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าแต่ก่อนตางเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮาได้มีเจ้าหน้าที่ออกไปจัดเก็บก้าธรรมเนียมขยะต๋ามแต่ละหมู่บ้าน ต๋ามแต่ละบ้านครัวเรือนนะเจ้า ซึ่งในขณะนี้เฮาก็ได้ยกเลิกระบบก๋านส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดเก็บถึงบ้านนะเจ้า ก็เป๋นก๋านหื้อบริก๋านผ่าน QR Code นะเจ้า หรือเข้ามาในระบบก๋านชำระแบบออนไลน์ ซึ่งท่านจะสามารถใจ๊โทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนจากตี้บ้านของท่าน ในก๋านสแกน QR Code แล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อตี้จะเลือกชำระว่าเฮาจะชำระของบ้านเลขตี้นี้ หมู่นี้ เป๋นจ๋ำนวนกี่เดือนอี้นะเจ้า แล้วก็ตางระบบเปิ้นก็จะคำนวณเป๋นค่าใจ๊จ่าย เป๋นจ๋ำนวนเงินหื้อเสร็จแล้ว ป้อแม่ปี้น้องก็สามารถเอาจ๋ำนวนสตางค์ตี้เฮาจะต้องชำระก้าธรรมเนียมขยะ มาสแกน QR Code เพื่อชำระเงินผ่านแอปธนาคารได้เลยนะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มช่องทางในก๋านหื้อบริก๋าน แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายหื้อกับป้อแม่ปี้น้องประชาชน ตี้บ่ต้องออกมาชำระก้าธรรมเนียมขยะเถิงสำนักงานนะเจ้า อยู่บ้านก็สามารถชำระได้ ชำระได้ทุกตี้ทุกเวลา ถึงแม้ว่าจะเป๋นเวลาหลังเลิกงานราชก๋านแล้วก็ต๋าม ก็สามารถชำระได้นะเจ้า ก็ถ้าหากว่าท่านไหนตี้อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของก๋านชำระก้าธรรมเนียมขยะออนไลน์ หรือว่าก๋านฮับบริก๋าน One Stop Service นะเจ้า ก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถาม หรือว่าเข้าไปดูขั้นตอนวิธีก๋าน ก๋านใจ๊บริก๋านผ่านก๋านสแกน QR Code ครั้งนี้ได้ตี้ตางเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลบ้านกลางได้นะเจ้า มาเถิงข่าวจากกองสวัสดิการสังคมกั๋นพ่องนะเจ้า ตางกองสวัสดิการสังคมนะเจ้า ก็แจ้งประชาสัมพันธ์มาสำหรับก๋านลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่นะเจ้า ซึ่งก็เป๋นก๋านฮับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุรายใหม่ตี้จะต้องมาลงทะเบียนก่อนนะเจ้า โดยสามารถมาลงทะเบียนได้ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไป จ๋นเถิงสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2564 และก็จะเริ่มฮับลงทะเบียนแหมกำในเดือนมกราคม 2565 ถึงเดือนกันยายน 2565 ทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนหื้อผู้สูงอายุตี้มีอายุครบ 60 ปี๋บริบูรณ์ ตี้ยังบ่เกยลงทะเบียนขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเตื้อ หรือผู้สูงอายุตี้จะมีอายุครบ 60 ปี๋บริบูรณ์ในปี๋งบประมาณ 2566 ก็คือจะต้องเป๋นผู้ตี้เกิดก่อนวันตี้ 2 กันยายน 2506 ตี้มีคุณสมบัติก็คือจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านก๋าง แต่ยังบ่เกยมาลงทะเบียนเพื่อขอฮับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเตื้อ หรือผู้สูงอายุตี้ย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่ และยังบ่ได้ไปลงทะเบียนเพื่อขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในพื้นที่ไหนเตื้อนะเจ้า รวมไปถึงผู้ตี้บ่เป๋นผู้ตี้ได้ฮับสวัสดิการ หรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดของหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ วันตี้มีสิทธิ์ได้ฮับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วก็สามารถมาลงทะเบียนและยื่นกำขอเพื่อแสดงความจำนง ขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไป จ๋นเถิงเดือนพฤศจิกายน สิ้นเดือนนี้นะเจ้า แล้วก็เริ่มแหมกำในเดือนมกราคม เถิงเดือนกันยายน 2565 โดยสามารถมาลงทะเบียนและยื่นกำขอได้ด้วยตั๋วเก่า หรือมอบหมายมอบอำนาจเป๋นลายลักษณ์อักษรหื้อผู้อื่นมายื่นกำขอแตนก็ได้นะเจ้า โดยจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานได้แก่ บัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน หรือบัตรอื่นตี้ออกโดยหน่วยงานของรัฐตี้มีรูปถ่ายตี้เป๋นตั๋วแต๊นะเจ้า นำมาแสดงตวย แล้วก็ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านตี้เป๋นปัจจุบันหนึ่งฉบับ สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยพร้อมถ่ายสำเนา สำหรับโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารมาหนึ่งฉบับนะเจ้า โดยสามารถมาติดต่อลงทะเบียนและยื่นคำขอได้นะเจ้า ตี้กองสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลบ้านก๋าง ระหว่างเวลา 8 โมงเกิ่งถึง 4 โมงเกิ่ง เพื่อจะได้มีสิทธิ์ฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะเจ้า ก็ท่านไหนตี้มีคุณสมบัติครบนะเจ้า แล้วก็มีอายุ 60 ปี๋บริบูรณ์แล้วนะเจ้า ก็สามารถตี้จะมาลงทะเบียนเพื่อขอฮับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ ตี้เทศบาลตำบลบ้านก๋างนะเจ้า ตางจังหวัดละปูนนะเจ้า ก็พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่ สำหรับวันตี้ 9 พฤศจิกายนนี้ 18 รายตวยกั๋นนะเจ้า พบว่าติดเชื้อในจังหวัดเจ็ดราย โดยได้มีก๋านเน้นย้ำหื้อป้องกั๋นก๋านติดเชื้อโควิดในขั้นสูงสุด วันตี้ 9 พฤศจิกายนตี้ผ่านมานะเจ้า ตี้ศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดละปูน โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน ได้มอบหมายนะเจ้า หื้อนายแพทย์นิมิต อินปั๋นแก้ว นายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลละปูน ได้แถลงสถานการณ์โควิดในพื้นที่ละปูน ซึ่งก็พบรายงานผู้ติดเชื้อโควิดภายในพื้นที่จังหวัดจ๋ำนวนเจ็ดรายตวยกั๋น แล้วก็ฮับผู้ป่วยมาจากต่างจังหวัด 11 ราย รวมผู้ป่วยรายใหม่ในวันตี้ 9 พฤศจิกายน ก็คือตะวานะเจ้า 19 รายตวยกั๋น ก็ทำหื้อจังหวัดละปูนมียอดผู้ป่วยโควิด-19 สะสมตั้งแต่วันตี้ 9 เมษาถึง 8 พฤศจิกายน พบผู้ป่วยสะสมอยู่ตี้ 2,865 ราย ยอดสะสมของผู้เสียชีวิตอยู่ตี้ 25 ราย อยู่ระหว่างของก๋านฮักษาตั๋วตึงหมด 319 ราย แบ่งเป๋นในโรงพยาบาลละปูน 5 ราย โรงพยาบาลสนามเวียงยอง 74 ราย โรงพยาบาลอื่นๆ 191 ราย แล้วก็รักษาหายแล้วอยู่ตี้ 2,521 รายนะเจ้า ซึ่งนายแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลละปูนนะเจ้าบอกว่า ก๋านอยู่ร่วมกั๋นกับโควิด-19 อย่างปลอดภัยนะเจ้า หรือว่าเปิ้นฮ้องว่า Smart Living with COVID-19 นะเจ้า โดยวิธีก๋านปฏิบัติสี่มาตรก๋านตวยกั๋นนะเจ้า ได้แก่ VUCA นะเจ้า โดย V หมายถึงวัคซีนนะเจ้า ฉีดหื้อครบ ลดป่วยหนัก U หมายถึง Universal Prevention นะเจ้า ก็คือก๋านป้องกั๋นตั๋วตลอดเวลา ห่างไก๋โควิด C ก็หมายถึง COVID Free Setting นะเจ้า นั่นก็คือสถานตี้หื้อบริก๋านต้องพร้อม ผู้หื้อบริก๋านจะต้องได้ฮับวัคซีนและตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ และ A หมายถึง ATK Antigen Test Kit นะเจ้า ซึ่งก็พร้อมตรวจเสมอเมื่อใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ หรือว่ามีอาก๋านตางเดินหายใจ๋ แหมนึ่งของก๋านป้องกั๋นด้วยวิธีก๋านป้องกั๋นก๋านติดเชื้อโควิดขั้นสูงสุด หรือว่า Universal Prevention นะเจ้า ก็คือก๋านออกจากบ้านเมื่อยามจ๋ำเป๋นเต้าอั้น ควรเว้นระยะห่าง 1 ถึง 2 เมตร บ่ดีใจ๊มือสัมผัสหน้ากากอนามัย รวมไปถึงบริเวณใบหน้า ต๋า จมูก ปาก หื้อสวมหน้ากากอนามัยและก็กั๋นด้วยหน้ากากผ้าตลอดเวลา หมั่นทำความสะอาด ฆ่าเชื้อพื้นผิวตี้ถูกสัมผัสบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ แยกของใจ๊ส่วนตั๋วทุกชนิด บ่ใจ๊ร่วมกับคนอื่น ผู้เป๋นกลุ่มเสี่ยงหลีกเลี่ยงก๋านออกนอกบ้าน รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ แยกสำรับ ใจ๊จ๊อนก๋างส่วนตั๋ว และหากสงสัยว่าตั๋วเก่าเสี่ยงโควิดนะเจ้า ก็หื้อตรวจ ATK บ่อยๆ เพื่อยืนยันว่าติดเชื้อหรือไม่นะเจ้า ส่วนด้านสถานการณ์เตียงในก๋านรองรับของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดละปูน ฐานข้อมูลในวันตี้ 9 พฤศจิกายนนะเจ้า จังหวัดละปูนมีเตียงผู้ป่วยในส่วนของภาครัฐจ๋ำนวน 477 เตียง ใจ๊ไปแล้ว 152 เตียง ยังมีเตียงว่างอยู่ 325 เตียง และเตียงผู้ป่วยในส่วนของภาคเอกชนมีตึงหมด 243 เตียง ใจ๊ไปแล้ว 170 เตียง ยังมีเตียงรองรับผู้ป่วยได้แหมแค่ 73 เตียงนะเจ้า ดังนั้นนะเจ้าก็ควรตี้จะหมั่นระมัดระวังตั๋วเก่า ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในจังหวัดละปูนเฮาจะมีแนวโน้มว่าจะพบผู้ป่วยน้อยลง แต่ก็บ่ควรตี้จะปล่อยปละละเลยนะเจ้า มาตรการหลักๆ ตี้เฮาควรจะดำเนินก๋านอย่างเคร่งครัดอยู่ทุกๆวัน นั่นก็คือ DMHTT นะเจ้า ก๋านสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ก๋านหมั่นล้างมือ และก็เว้นระยะห่าง รวมไปถึงก๋านหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิ และก็ใจ๊แอปไทยชนะเมื่อเข้าไปใจ๊บริการในสถานตี้ต่างๆ ก็ถือว่าเป๋นมาตรก๋านหลักๆ ตี้เฮายังคงต้องปฏิบัติกั๋นอย่างต่อเนื่อง และก็เข้มงวดกั๋นอยู่นะเจ้า ถ้าเฮาสามารถปฏิบัติตนได้อย่างอี้นะเจ้า โควิดก็จะบ่เข้ามาสู่ชุมชนและก็ครอบครัวเฮาได้นะเจ้า มาเถิงข่าวของตาง ปปช. จังหวัดละปูนกั๋นพ่องนะเจ้า ตาง ปปช. ก็ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ร่วมส่งประกวดคำขวัญต่อต้านก๋านทุจริต เพื่อส่งเสริมหื้อกับประชาชนทุกภาคส่วนได้ร่วมใจ๋กั๋นต่อต้านก๋านทุจริต โดยได้ฮับก๋านเปิดเผยจากผู้อำนวยก๋านสำนักงาน ปปช. จังหวัดละปูนนะเจ้า นางสาววิศรา รัตนสมัยนะเจ้า บอกว่า ตางสำนักงาน ปปช. ละปูนก็ได้กำหนดจัดประกวดคำขวัญต่อต้านก๋านทุจริตนะเจ้า เพื่อส่งเสริมหื้อประชาชนในจังหวัดละปูนได้มีส่วนร่วมในก๋านต่อต้านก๋านทุจริต และก็ปลุกกระแสแนวคิดเป๋นสังคมตี้บ่ทนต่อก๋านทุจริต โดยแบ่งก๋านประกวดออกเป๋นสองประเภทนะเจ้า ประกอบด้วย ประเภทนักเรียนนักศึกษา ร่วมประกวดภายใต้แนวคิด เยาวชนละปูนกับก๋านต่อต้านทุจริต และประเภทประชาชนทั่วไปร่วมประกวดภายใต้แนวคิด คนละปูนบ่ทนต่อก๋านทุจริต สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจ๋นเถิงวันตี้ 15 พฤศจิกายนนี้นะเจ้า สำหรับรางวัลชนะเลิศจะได้ฮับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 5,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 ฮับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 3,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 ฮับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท ทั้งนี้ผู้สนใจ๋สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ตี้เว็บไซต์สำนักงาน ปปช. ประจ๋ำจังหวัดละปูน www.nacc.go.th/lamphun นะเจ้า หรือจะเข้าไปตี้เฟซบุ๊กแฟนเพจของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจ๋ำจังหวัดละปูนก็ได้นะเจ้า และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้สำนักงาน ปปช. ประจ๋ำจังหวัดละปูน หมายเลขโทรศัพท์ 053 000030 นะเจ้า ส่วนตาง กศน. ละปูนนะเจ้า ก็ขยายเวลาก๋านฮับสมัครผู้เข้าฮับก๋านประเมินเทียบระดับก๋านศึกษาในครั้งตี้ 2 ประจ๋ำปี๋ก๋านศึกษา 2564 ตางศูนย์ก๋านศึกษานอกระบบและก๋านศึกษาต๋ามอัธยาศัยอำเภอเมืองละปูนนะเจ้า ก็ได้มีก๋านประเมินก๋านเทียบระดับก๋านศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในเขตอำเภอเมืองละปูน ซึ่งตาง กศน. หรือว่าศูนย์ก๋านศึกษานอกระบบและก๋านศึกษาต๋ามอัธยาศัยอำเภอเมืองละปูนนะเจ้า ก็จะดำเนินก๋านฮับสมัครผู้เข้าฮับก๋านประเมินเทียบระดับก๋านศึกษาครั้งตี้ 2 ประจ๋ำปี๋ 2564 โดยคุณสมบัติของผู้เข้าฮับก๋านประเมินเทียบระดับก๋านศึกษา จะต้องมีสัญชาติไทย อายุบ่ต่ำกว่า 20 ปี๋บริบูรณ์นับเถิงวันสมัคร บ่เป๋นนักเรียนหรือนักศึกษาตี้ก่ำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษา เป๋นผู้ตี้มีประสบการณ์ในก๋านประกอบอาชีพตี้ขอเทียบระดับก๋านศึกษา มีพื้นความฮู้ในระดับต่ำกว่าระดับตี้ประสงค์จะขอเทียบก๋านศึกษานะเจ้า โดยหลักฐานก๋านสมัครเข้าฮับก๋านประเมินเทียบระดับก๋านศึกษาในครั้งนี้นะเจ้า ก็จะต้องนำเอกสารทะเบียนบ้านฉบับจริงพร้อมสำเนา บัตรประจ๋ำตั๋วประชาชนฉบับจริงพร้อมสำเนา ใบแสดงวุฒิก๋านศึกษาฉบับจริงพร้อมสำเนา รูปถ่ายขนาด 1.5 นิ้ว จ๋ำนวนสองรูป หน้าตรง สวมชุดสุภาพ บ่สวมแว่นต๋าดำ บ่สวมหมวก แล้วก็หลักฐานตี้แสดงเถิงก๋านประกอบอาชีพตี้อยู่ในจังหวัดตี้เข้าฮับก๋านประเมินเทียบก๋านศึกษา บ่น้อยกว่า 1 ปี๋ แผนตี้แสดงตี้ตั้งของสถานประกอบอาชีพหรือสถานประกอบก๋านนะเจ้า โดยฮับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงวันตี้ 15 พฤศจิกายน โดยช่องทางสมัครนะเจ้า สามารถสมัครได้ด้วยตั๋วเก่า ตี้ศูนย์ก๋านศึกษานอกระบบและก๋านศึกษาต๋ามอัธยาศัยอำเภอเมืองละปูน ในวันและเวลาราชก๋าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 053 510 395 นะเจ้า มาเถิงข่าวงานประเพณียี่เป็งนะเจ้า ถึงแม้ว่าในปี๋นี้ตางเทศบาลตำบลบ้านกลางจะบ่ได้ก๋ำหนดก๋านจัดงานสืบสานประเพณียี่เป็งก็ต๋าม แต่ว่าตางเทศบาลเฮาก็ยังคงมีกิจกรรมในก๋านสืบสานประเพณียี่เป็งกั๋นอยู่นะเจ้า โดยตางเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้ร่วมกับกลุ่มพัฒนาอาชีพสตรีตำบลบ้านกลางนะเจ้า ได้เชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมแขวนโคมปู๋จาไหว้สาเจ้าแม่จามเทวีนะเจ้า ซึ่งก็เป๋นกิจกรรมตี้เฮาจัดขึ้นตี้บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ภายในศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวี เทศบาลตำบลบ้านกลาง โดยก็มีกิจกรรมก๋านแขวนโคมปู๋จานะเจ้า ในราคาโคมลูกละ 59 บาท ซึ่งก็จัดจำหน่ายโดยกลุ่มพัฒนาอาชีพสตรีตำบลบ้านกลาง ก็เป๋นไปโดยวัตถุประสงค์เพื่อตี้จะสืบทอดก๋านแป๋งโกมล้านนาหื้อคงอยู่นะเจ้า รวมไปถึงก๋านสนับสนุนส่งเสริมอาชีพหื้อกับสตรีในพื้นที่ตำบลบ้านกลางตวย ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกๆวันนะเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงวันตี้ 19 พฤศจิกายนนี้ ตี้ศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวี เทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า วันนี้เวลาจากเสียงต๋ามสาย และรายก๋านข่าว BK News ก็หมดเวลาลงแล้วเจ้า ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับชมและฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาส ผู้ดำเนินรายก๋านต้องลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกเวลาเดียวกั๋นนี้เจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า